ครับเล่นพิณได้ห่าวๆนะครับหรือว่าเล่นพิณได้แบบเร้าใจหรือว่าคึกคักนี่นะครับ เป็นความฝันของญาติพิณหน้าใหม่ แล้วก็ญาติพิณที่เข้ามาประมาณหนึ่ง หรือว่าประมาณที่กำลังจะ หัดเล่นตระกูลลายแห่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนก็ตามนะครับที่เข้ามาหัดเล่นพิณเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดเลยนะครับก็คือเล่นให้ห่าวเล่นได้สนุกเล่นได้เร้าใจเล่นได้แบบประมาณว่าตรึง คนฟังได้นานที่สุดแล้วก็ได้มากที่สุดแล้วก็ทำให้คนสนุกสนานกับการที่เราเล่นได้ตลอดเวลานะครับได้จนจบ นะกระบวนความในการเล่นพิณนะประมาณนี้นะฉะนั้นนี่วันนี้นะครับผมเองก็จะมาแนะนำ มาแบ่งปันในส่วนของการเล่นห่าวคิดว่าหลายๆคนรู้แล้วนะฮะในจุดนี้แต่ว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีคนรู้ก็ต้องย่อมมีคนไม่รู้เหมือนกันจริงไหมครับฉะนั้นนี่ญาติพี่หน้าใหม่เข้ามาหรือเข้ามานานแล้วก็อาจจะไม่รู้จุดนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะนำมาแบ่งปันกันในส่วนของการเล่นห่าวๆสั้นๆนะครับสั้นๆเล่นห่าวๆเพราะว่าการเล่นห่าวเนี่ยมันมีหลายสูตรหลายจุดหลายเทคนิคมากแต่ว่าเราจะดึงทีละเทคนิคมาเล่าให้กันฟังในส่วนที่คิดว่า จำได้แล้วก็นึกออกเดี๋ยวนั้นก็จะทำให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้ บังเอิญว่าถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งถ่ายไปแล้วคลิปนี้คลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปเอาใจญาติพี่หน้าใหม่จริงๆนะครับก็คือเข้ามาใหม่เลยเนี่ย ในคลิปของ แอน Channel นี่ก็จะทำบ่อยนะครับโดยเฉพาะให้กำลังใจคนที่เข้ามาใหม่นะยังไม่รู้อิโนอิเน่ประมาณนี้นะหรือว่า รู้บ้างไม่รู้บ้างหรือว่า เพิ่งเข้ามาใหม่ยังสับสนวุ่นวายในหัวใจอยู่ว่าจะไปรอดไม่รอดนะก็เลยพยายามที่จะทำคลิปในส่วนของ ญาติพี่หน้าใหม่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ให้กำลังใจแทรกเข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คลิปนี้อาจจะเอาใจ คนที่เข้ามา ประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็คือ เล่นได้ประมาณหนึ่งแล้วก็คือพื้นฐานได้แล้วนะครับก็คือลายห่าวทำไงดีลายห่าวลายห่าวไม่ต้องซับซ้อนมากก็ห่าวได้นะครับห่าวภาษา อีสานนะครับ ภาษากลางแปลว่าคึกคักเร้าใจนะเล่นเร้าอ่ะที่มันขยี้ อันนี้คือคลิปก่อนหน้านั้นเล่นแล้วนะครับอันวันนี้คลิปนี้จะไม่เล่นตรงนั้นคลิปนี้จะมาเล่นการขยี้เหมือนกันแต่ขยี้อีกคนละแบบนะครับการห่าวขึ้นสิมันเป็นยังไงนะครับการห่าวขึ้นมันประมาณว่า ไล่จากเริ่มต้นนะครับแล้วเข้ามาตรงกลางมันจะอยู่ประมาณกลางๆจนถึงเกือบท้ายๆเกือบสูงสุดนะครับเกือบเสียงสูงแล้วนะครับหรือเสียงสูงเลยก็ได้ห่าวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันว่าคุยกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับยังไม่ได้สวัสดีกันนะครับสวัสดีเป็นทางการก่อนสวัสดีครับแอน Channel ครับแอนสายฮกนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะมาดูกันครับว่าห่าวแบบไหนห่าวแบบนี้หลายคนอาจจะยิ้มโอ้ผ่านมาแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผ่านมาแล้วก็ดูเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆเรายังไม่ได้อีกเยอะนะครับอ่ะโอเคครับ เริ่มครับ เริ่มต้นนี่จัดเล่นให้ดูดีไหมก็เหมือนเดิมเนาะก็เริ่มต้นก็เหมือนเดิมผมจะเล่นลายเดิมให้ดูนะครับเริ่มต้น เพราะว่าเป็นเริ่มเป็นการเล่นพื้นฐานมันต้องได้มันต้องเป็นก่อนที่จะเข้ามาข้างในไม่ใช่ว่าโพโวเพเวเข้ามาข้างในเลยไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องเริ่มต้นจากเริ่มแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็ห่าวได้นะครับแต่ว่าผมจะไล่ตรงนี้ เอาถึงแค่ลาดีไหมจริงๆมันต้องไปต่อถึงเล ซอนลาทีโดเลนะครับ ซอน ลา แล้วก็ ผ่านทีผ่านโดมาถึงเลเลย ลากมาเลย อันนี้ลงเราจะไม่ไล่คลิปนี้จะไม่ไล่ลงเอาแค่ตรงนี้สั้นๆง่ายๆ นะครับง่ายๆง่ายๆแล้วไปซ้อมแต่ขาลงเนี่ยให้ไปย้อนดูคลิปที่ผ่านๆมา จำคลิปตัวเองไม่ได้คือประมาณว่าเล่นขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง จะเล่น ประมาณว่าเล่นประหยัดนิ้วอะไรนะที่ใช้นิ้วน้อยอะไรนะฮะลองดูนะครับที่ขึ้นหัวข้อไว้ว่า เล่นนิ้วน้อยๆแต่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เล่นได้หรือจะเล่นซับซ้อน อันนี้ก็ไหลลงได้เหมือนกันฉะนั้นนี่คลิปแต่ละคลิปจะมีประโยชน์มากสำหรับการมาฝึกฝนแล้วก็มาต่อประกอบนะประกอบกับคลิปต่างๆให้เป็นคลิปเดียวหรือว่าให้เป็นลายเดียวกันได้เลยนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะเล่นได้ยาวทีเดียวให้ได้เพราะว่าในส่วนของการเล่นยาวทีเดียวมันจะ ทั้งอธิบายทั้งอะไรมันจะเนิ่นนานนะครับเพราะว่าการแบ่งปันกันเนี่ย ที่สำคัญที่สุดคือการอธิบายนะมันจะยาวเกินไปทั้งเล่นทั้งยาทั้งเล่นทั้งอธิบายเนี่ยมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าเราไล่จากตรงนี้นะครับ เราจะตัดหัวข้อแรกไปเลยนะครับหัวข้อแรกจะเล่นอะไรก็ช่างนะครับหัวข้อ เราจะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ขยำขยี้เลยครับ อาจจะขึ้นมาสูงสุดก็แล้วแต่แต่ผมจะเน้นแค่ลา ขึ้นแค่ลานะครับ3 4 5 6นะครับก็คือซอนลาทีโดนะครับเรามาเริ่มต้นที่โดกันเลยนะครับลากมาจากไหนก็แล้วแต่เราปกติเราเล่นที่ซอนลาซอนลานะ จะเล่นใส่ดนตรีก่อนนะครับเล่นใส่ดนตรี อย่างเงี้ยแล้วก็ ตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยมาไล่ขึ้นมาที่ลาแล้วจบ ลองใส่ดนตรีก่อนแล้วก็มาดูสั้นๆดูสั้นๆช้าๆกันก่อนนะครับ เอาแบบตรงนี้ก่อนแล้วก็มาดูช้าๆสั้นๆนะตรงนี้ถึงนี่นะครับ ไล่อย่างนั้นก่อนนะครับเอามาดูกันก่อนนะครับ เริ่มจาก ไหลเข้ามาที่ตรงนี้นะครับที่ โดนะครับที่โด แต่ใส่ดนตรีก่อนแล้วก็มาดู ละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับลองดูครับ ยังไงก็แล้วแต่ข้างหน้านะครับไม่ต้องสนใจ ออกมาแล้วครับ นี่ครับอ้าว จะกี่ครั้งก็ได้ครับ <laughs> แล้วแต่สไตล์ครับ ใส่เทคนิคเข้าไป ขึ้นเล ก็ไหลลง <laughs> ไหลลงนี้ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับไหลลงไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าเราเน้นไหลขึ้นมาที่ลาหรือไม่ก็เล นะครับ การเล่นแต่ว่าการเล่นไหลแต่ละครั้งนี่จะไม่เหมือนกันการขยี้เห็นไหมฮะขยี้ที่โด ที่โดเลเนี่ยที่โดเลนี่นะฮะเราจะขยี้กลับไปกลับมาแล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่าคลิปก่อนหน้านั้นก็คือการมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำถ้าจำได้นะครับถ้าเพื่อนๆจำได้ก็ เป็นการขยี้ตรงจุดเดียวเพื่อให้เกิดเทคนิคเพื่อให้การเล่นลายพิณที่เราเล่นไม่เก่งมากเนี่ยนะครับ เอาตัวรอดในสมรภูมิลายพิณให้ได้จำได้ใช่ไหมครับก็คือเล่นขยำขยี้อยู่ตรงนั้นครับ เพื่อนๆก็ไปดูให้ได้ตรงนี้นะครับมันเป็นเทคนิคที่จะทำให้เรารอดได้ในสมรภูมิลายพิณที่เจอภาวะที่คับขันนะครับหรือว่าเจอภาวะที่หมดมุกอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับอันนี้แทรกเฉยๆนะครับแต่วันนี้มาครับ พอไหมพอเนาะเอาเริ่มนะครับ โดเลนะครับโดเลนะครับ นะครับมันจะมาตรงนี้ นะครับ สไลด์เข้ามาเห็นไหมเนี่ย เอาใกล้ๆดีไหมใกล้ๆดีกว่าเพราะว่า กล้องไกลนี่คงจะงงนะฮะเดี๋ยวใกล้ๆกันหน่อยครับเดี๋ยวญาติพิณหน้าใหม่เราอาจจะดูยากเพราะว่าตัวนี้พิณตัวนี้ไม่มีโน้ตนะครับไม่มีโน้ตให้ดูเดี๋ยวผมจะบอก เป็นจุดๆนะครับอาจจะบอกถ้าผมพูดไวอาจจะผิดพลาดในส่วนของการพูดโน้ตแต่ให้เพื่อนๆดูช่องนะครับดูช่องเอาตามมือแล้วก็ตามเสียงโน้ตก็แล้วกันครับมีลามีเหมือนเดิมนะครับมีลามี คีย์ A minor ตั้งสายให้เป็นคีย์ A minor เหมือนเดิมมีลามีถ้าผมลืมบอกลืมคุยเรื่องตั้งสายให้เพื่อนตั้งสาย A minor ไว้ก่อนเลยนะครับมีลามีดีตามนี้ครับสาย3 2 1นะครับ3 2 1 3 2 1เดี๋ยวให้ตรงกันหรือไม่ก็ใกล้เคียงมันก็จะเล่นด้วยกันได้ไม่เพี้ยน เดี๋ยวขอกล้องใกล้ จากที่เราเล่นตัวโดนะครับ ที่โดเลเนี่ยที่เราเล่นขยำมันอยู่นะครับอันนี้ก็คงจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ เราจะไม่เน้นตรงนี้นะครับ ใครจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เราจะเน้นที่ว่ามันเลยขึ้นมาตรงนี้นะครับไล่ขึ้นมา ไล่หาวขึ้นมาตรงนี้นะครับหาวแค่ไม่กี่ช่องหรอกครับง่ายๆครับตัวนี้ ไวไปจริงไหมครับเอาช้าๆ มาที่ มีนะครับสไลด์มาที่มี จาก เลนี่ครับ โดเลมีนะครับสไลด์มา แล้วก็ขยำแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเล่นซ้ำๆตรงนี้นะครับกดซ้ำๆ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูครับ เอาใหม่ นี่ครับมาจบที่ลานะครับ เล เล เลมีเลมีเลมี เลมีเลมีเลมีซอน มีซอน มีซอนมีซอนลานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เลช้าๆอีกทีหนึ่งครับช้าๆนะครับเลมีเลมีเลมีแล้วก็สไลด์มาซ้อนเลยครับสไลด์จากมีมา แล้วก็มีซอนมีซอนมีซอนนะครับ ลานะครับมีซอนมีซอนมีซอนลา ผมอาจจะพูด บอกโน้ตขณะที่เล่นยากนิดนึงนะครับขณะที่เล่นมันบอกโน้ตยากนะครับ ก็ดูที่นิ้วเอาใหม่ครับ จากที่ขยำขยี้ตรงนี้นะครับ มาที่มีนะครับพอมาถึงมีก็ เลมีเลมีเลยครับ นะครับเลมีเลมีเลมีสไลด์มาซอน มีซอนมีซอนมีซอนลา ถ้าผมไม่ลืมนะครับผมจะใส่โน้ตให้ก็แล้วกันนะครับใส่โน้ตลอยขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้ ลอยให้ดูนะครับเอาใหม่ จากที่ขยำขยี้ มาที่สไลด์จาก โดเลทีนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ โด โดเล โดทีโดเลโดทีโดเลโดทีโดนี่นะฮะ โดเลโดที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 โด นะเลโดเล เลโดเล มี ทีนี้ก็ นี่ครับเลมีเล เลมีเลมีเลมีซอน ก็มาที่มีอีกทีมีซอนมีซอนมีซอนลา มีซอนมีซอนมีซอนลานะครับ เล่นช้าๆเล่นพอเล่นช้าๆสำเนียงจะไม่ค่อยได้ สไลด์มาที่มี จากเลมามีนะครับ ทีนี้ก็มาเลอีกทีหนึ่งขยำขยี้มี ประมาณนี้นะครับ เล่นไวๆจะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เล่นช้าๆเล่นช้าบางทีสำเนียงไม่ได้ก็ทำให้เรางงๆเหมือนกันแต่ว่าหลักการก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับหลักการก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ช้าๆอีกทีหนึ่งครับ โด โดเลโด โดทีโด โดเลโด โดทีโดเลโดทีเลโดทีโดเลโดทีโดเลโดทีโดเลโดเล มามีสไลด์มาจากเลมาหามีมี ก็เลมีเลมี ข้อดีของตัวนี้คือ เราเล่นซ้ำอยู่ไม่มากนะครับมันก็เลยง่าย พอสไลด์มาที่มี เลมีนะครับเลมีนะครับเลมี แล้วก็กลับมาที่เล เลมีเลมีเลมีซอน มีซอนมีซอนมีซอนเล ลาไม่ใช่เลนะครับลา เห็นไหมครับ มันจะพูดผิดพูดถูกเพราะว่า เวลาเล่นช้าๆมันจะงง สไลด์มา เลมี เลมีนะครับเลมี เลมีเลมีเลมีซอน มีซอนมีซอนมีซอนลา จะขึ้นมานี่ก็ได้เล ประมาณเลนะครับเล ข้ามสองช่องมาที่เลนะครับ แล้วค่อยไหลลงนะครับตาม step ที่เราเคย ฝึกหัดกันนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งสุดท้ายครับ ตอนนี้เราจะไม่เน้นนะครับแต่ว่าจะบอกบ้างเป็นบางคราวนะเพราะว่าจะได้รู้ โด โดเลโด โดทีโด โดเลโด โดทีโดเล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 โดเลโดเลสไลด์มามี เลมี แล้วก็ เลมีเลมีเลมีซอน มีซอนมีซอนมีซอนลา ส่วนข้างบนนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับก็คือไหลขึ้นมาได้นะครับแต่เราจะเล่นห่าวตรงนี้ก่อนนะครับอ้าวใส่ดนตรีดูซิมันเป็นยังไง ตรงนี้ขยี้กี่ครั้งก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้จะขยี้กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะตรงนี้มันมีหลายแบบในการเล่นบางคนก็เล่นซ้ำอยู่โน้ตเดียวบางคนก็เล่นสลับซ้ำอย่างที่เราเล่นกันเมื่อกี้แต่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเล่นแบบนี้ครับเล่นสลับไปสลับมา มันจะเป็นสูตรที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านั้นนะครับ อ่ะ ลองดูสิ อีกรอบนึง ครับคงจะพอจะเข้าใจนะครับสำหรับการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆจาก แอ้น channel นะครับ ก็พยายามที่จะเอาตัวนี้จากคลิปอื่นๆมาประกอบกันนะครับไล่จากเริ่มต้นมาที่ตรงนี้แล้วก็เราจะเน้นที่ตรงนี้กันเมื่อกี้นะเราเน้นที่ตรงที่ว่า เอาใช้คำว่ากลางๆก็แล้วกันนะครับกลางๆ แต่สูงสุดเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเราจะไล่ขึ้นมาและลงประมาณไหนยังไงต้องดูย้อนดูคลิปที่ จากอาจารย์อื่นก็ได้ครับการไหลลงมันก็เยอะแยะนะครับการไหลลงคือโน้ตกลุ่มของโน้ตนี่นะครับมันจะเป็นกลุ่มหลักๆเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับการขึ้นมาสูงสุดและไล่ลงแบบไหนก็แล้วแต่สูตรของท่านจะเล่นนะครับ โอเคครับตามนี้ครับ อย่างที่บอกครับเป็นไงบ้างครับเอาใหม่3 4ครับอย่างที่บอกครับคือการเล่นแบบห่าวๆนะครับห่าวๆหรือว่าคึกคื้นหรือว่าคึกคัก หรือ เล้าๆนะเล้าอารมณ์นะฮะ เขาเรียกว่าเล้าอารมณ์บิ้วอารมณ์มากๆเนี่ยก็คือการเล่นห่าวนะครับการเล่นแบบห่าวๆคึกคักคึกคักประมาณนี้นะครับ ก็คงจะพอเข้าใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้ เอาใจญาติพิณที่ กำลังจะศึกษาเรื่องห่าวนะครับศึกษาเรื่องแห่นะครับก็เรียกว่าเอาใจสายห่าวนะเอาใจสายห่าวนะครับ แล้วก็เอาใจสายแห่นะประมาณนี้นะครับญาติพิณหน้าใหม่ของเรามีทั้งสายห่าวสายแห่สายหวานสายอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายสายนะมีหลายกลุ่มที่ชอบไม่เหมือนกันนะครับไม่มีความผิดใดๆนะครับการเล่นพิณนี่ไม่มีความผิดใดๆจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับก็นำไปปฏิบัตินำไปใช้งานดูนะครับสำหรับคลิปของแอ้น channel ก็ เป็นเพียงผู้นำสารมาฝากมาบอกกล่าวกันเท่านั้นเองนะครับสำหรับความจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับท่านไปฝึกและไปพิจารณาดูว่า คลิปแต่ละคลิปของแอ้น channel มีประโยชน์แค่ไหนนะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้คงต้องลา เพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่หน้าใหม่ญาติพี่หน้าเก่านะครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกท่านไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะคุยอะไรกันต่อนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับวันนี้เอาเป็นว่าลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ